สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับราย CREEPER Channel วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟสกายวอลกัน โอเค เดี๋ยวเลือกเกมก่อนเลย เอาอันนี้อะไรไม่รู้ เกาะน้ำแข็งนะ เป็นอย่างสุดยอด โอเค เอ้า หนึ่ง สอง ไป โอ้ ตกมาดังหัก ตกมาก็ตายเลย เราเลย โอเค เอาอันนี้ โอเค เข้าไป เก็บ แล้วเราก็รอ 30 วิ ถ้าในคลิปนี้เข้ามากดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ก็แบบงั้นถ้ามันไม่มี sub มันก็ไม่อยากทำคลิปเลยอะ แบบมันไม่อยากทำอะไรนะ ถ้ามันไม่มี subscribe เนี่ย มันไม่มีกำลังใจอะ เหมือนทำแล้วมันไม่ได้อะไร ก็ช่วยกด subscribe ให้หน่อย ก็โอเค ของ เกิดมาได้ของดีกันเลย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ไป เดี๋ยวเราเอาไม้จากตรงนี้ไปต่อ โอเค มันน่าจะได้อยู่เพราะไม้เราไม่พอนะฮะ เอ้า โอเค ติดบั๊กอะไรอีกวะ ขอสกิปก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟใหม่กันแล้ว โอเค กดทำนิ้ว โอเค ได้แล้ว นี่คือเซิร์ฟวอซีนะ อุ้ย มาจากไหนเนี่ย ใครเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปตะลุยกันเลย เดี๋ยวเราจะฆ่าซอมบี้เก็บตังค์ไปซื้อของก่อน โอเค ก็ได้เงิน 200 ในตาเดียว ค่าได้ตัวละ 10 บาท ก็ดีอยู่นะ โอเค มาใหม่ เริ่ม อุ๊ย สเกลอะ สเกล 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 ยิงกูให้เจ็บแสบมึงอะ พริกหมูอะ พริกหมู พริกหมู โอเค ไปทางนี้ จังหวะนี้ คลิปปี้ ตายซะ มาใหม่แล้ว เอาหายไปแล้ว What the เก What the fuck โอเค เราไปทางนี้ ช่วยเพื่อน โอเค ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โดนฆ่าไปอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะอยู่ ไปเลย อาซึนะเหรอ อาซึนะ ซื้อ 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 เก่งเหรอ เป็นมีโทเฟนเหรอ มีโทเฟน มีโทเฟน อุ้ย จะตายแล้ว หนีแป๊บ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ซื้อปืน 1,000 กว่านะ โอเค เดี๋ยวเราก็เก็บอีก 500 เพื่อซื้อปืนกันนะ พาร์ทนี้เดี๋ยวเราจะซื้อปืนกันให้ได้ โอเค แบบไดมอนด์อันเก่า อือหือ ตายอีก โอเค ไปใหม่ ไม่เป็นไร โอเค เข้ามาแล้ว โอเคเกิดมาใหม่มันก็ เฮ้ย what the fuck โอเค เดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดไลค์มีกำลังใจในการเสือไปของเรา